ระดับที่ 1 คือ เป็นความต้องการที่องค์กรลูกค้า อยากได้ แนวทางหรือหลักสูตรการฝึกอบรมครับ การเป็น Partnership ในระดับนี้เราเรียกว่า Corporate Training Partnership ครับ สถาบันมีหลักสูตร หลากหลายมากมาย มีรูปแบบการสอนที่ครอบคลุมความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Training and Workshop เป็นเรื่องของ Training and Group Coaching เป็นเรื่องของ Activity นะครับ เป็น Active Learning ดังนั้นเนื้อหาของหลักสูตรที่เป็นคอร์สออนไลน์ก็จะมีให้ท่านเลือกได้หลากหลาย รูปแบบการสอน 10 รูปแบบท่านก็สามารถเลือกให้เหมาะสมได้ พร้อมกับมีวิดีโอออนไลน์เป็น Self Learning ผ่านระบบของ Learning Management Platform ของสถาบัน เพื่อทำให้การฝึกอบรมครับ สามารถที่จะเกิดการเรียนรู้ มีความต่อเนื่อง แล้ววัดผลลัพธ์ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงและนำไปปฏิบัติครับ ทางสถาบันเป็นหุ้นส่วนที่จะ provide ให้ท่านได้มีทางเลือกที่หลากหลาย โดยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านของสถาบัน เตรียมไว้สำหรับให้ท่านเลือกครับ